งูอาจคว้าเนย์มาร์หลังใกล้หมดสัญญากับซานโตสค่ะ เนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนกำลังจะหมดสัญญากับซานโตสในเดือนธันวาคม ส่งผลให้เจ้าตัวอาจจะมองหาสโมสรใหม่ช่วงต้นปีหน้าค่ะ หนึ่งในสโมสรที่อาจพยายามคว้าตัวเนย์มาร์คืออินเตอร์มิลาน ซึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าเอเย่นต์ส่วนตัวได้เสนอตัวให้กับอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามณเวลานั้น บอร์ดบริหารของสโมสรมุ่งมั่นกับอเดโมลา ลุกแมนแค่คนเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนย์มาร์จึงอาจถูกเสนอตัวให้กับอินเตอร์อีกครั้ง และสโมสรจากมิลานอาจใช้ประโยชน์จากการที่เนย์มาร์จะมีแรงจูงใจอย่างมากที่จะติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึง ก่อนหน้านี้เนย์มาร์ถูกเสนอให้อินเตอร์และนาโปลี แต่การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น หลังจากมีความกังวลเรื่องสภาพร่างกาย ทว่าการเจรจาอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในเดือนมกราคม หลังจากที่แข้งรายนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์โดยเนย์มาร์ค่ะถูกมองว่าเป็นนักเตะที่ดี แต่ปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้เจ้าตัวลงเล่นไม่ต่อเนื่อง ซึ่งปัญหาเดียวกันนี้ทำให้นาโปลีตัดสินใจถอนตัวจากดีลดังกล่าว แม้ว่าอันโตนิโอ คอนเต้ เฮดโค้ชชาวอิตาเลียน จะได้รับแจ้งถึงความพร้อมในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ก็ตามค่ะ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN